The Cold War สงครามเย็น เริ่มขึ้นเมื่อ ค.ศ. 1945 ถึง 1991 สงครามเย็น คือ สงครามที่เป็นการต่อสู้ระหว่างกลุ่มสองประเทศที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองและระบบการเมืองต่างกัน พัฒนาขึ้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง มุมมองหนึ่งของคือสหภาพโซเวียตเรียกว่าโลกตะวันออก อีกมุมมองหนึ่งคือสหรัฐอเมริกาและกลุ่มพันธมิตรเรียกว่าโลกตะวันตก สาเหตุของการเกิดสงครามเย็น มีสาเหตุมาจากการขัดแย้งทางด้านอุดมการณ์ทางการเมืองของประเทศมหาอำนาจทั้งสองที่ยึดถือเป็นแนวทางในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ และความขัดแย้งทางด้านผลประโยชน์และเขตอิทธิพล เพื่อครองความเป็นผู้นำของโลก โดยพยายามแสวงหาผลประโยชน์และเขตอิทธิพลในประเทศต่างๆ ทั้งนี้เป็นผลมาจากการเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ ผู้นำทางการเมืองของโลกสมัยก่อน คืออังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน ได้หมดอำนาจในภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ค.ศ. 1947 หรือ พ.ศ. 2490 เกิดการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ลำดับเหตุการณ์ ค.ศ. 1947 เกิดการล่มสลายของสหภาพโซเวียต เมื่อสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตเกิดการขัดแย้งเรื่องการจัดตั้งองค์กรสันติภาพในตุรกี ยุโรปตะวันออก และเยอรมนี ความตึงเครียดเนื่องจากการเผชิญหน้ากันระหว่างอภิมหาอำนาจ แต่ยังไม่มีการประกาศสงครามหรือใช้กำลังเป็นสมัยลัทธิทรูแมน วันที่ 12 มีนาคม ค.ศ. 1947 ประกาศแผนการมาร์แชลเพื่อฟื้นฟูบูรณะยุโรปตะวันตก ซึ่งได้รับความเสียหายจากสงครามโลกครั้งที่สอง การขยายอิทธิพลของโซเวียตในยุโรปตะวันออก และการแบ่งแยกเยอรมนี ค.ศ. 1991 สมัยเริ่มต้นสงครามเย็น น่าจะอยู่ในสมัยวิกฤตการณ์ทางการทูตของตอนกลางและปลาย รูปแบบของสงครามเย็น แบ่งได้เป็นดังนี้ ฝ่ายเสรีธิปไตยเน้นเรื่องสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ฝ่ายคอมมิวนิสต์เน้นเรื่องเสมอภาคของประชาชน และอาจใช้อำนาจชวนเชื่ออย่างทางการเมืองและการทูตมาตรการทางเศรษฐกิจ
เกิดการวิจัยและพัฒนาทหารจำนวนมาก นำไปสู่การจัดตั้งองค์การร่วมกันป้องกัน ได้แก่ องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต เป็นองค์การระหว่างประเทศเพื่อความร่วมมือกันต่อต้านสหภาพโซเวียต ก่อตั้งเมื่อวันที่ 4 เมษายน ค.ศ.
1949 ประเทศสมาชิกก่อตั้งประกอบไปด้วยประเทศเบลเยียม แคนาดา เดนมาร์ก ฝรั่งเศส ไอร์แลนด์ อิตาลี ลักเซมเบิร์ก เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ โปรตุเกส สหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกา โดยต่อมาใน ค.ศ. 1952 กรีซและตุรกีได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก ต่อไปองค์การสนธิสัญญาวอร์ซอ ก่อตั้งเมื่อ ค.ศ. 1955 ที่กรุงวอร์ซอ เพื่อคานอำนาจกับกลุ่มประเทศในองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ หรือนาโต และรักษาอิทธิพลของสหภาพโซเวียต ในภูมิภาคยุโรปตะวันออก ประเทศสมาชิกก่อตั้งประกอบด้วยสหภาพโซเวียต แอลเบเนีย บัลแกเรีย เชโกสโลวาเกีย เยอรมนีตะวันออก ฮังการี โปแลนด์ และโรมาเนีย มิคาอิล กอร์บาชอฟ ในสหภาพโซเวียต กลุ่มอนุรักษ์นิยมในพรรคคอมมิวนิสต์และกองทัพได้ก่อการรัฐประหารยึดอำนาจจากกอร์บาชอฟใน ค.ศ. 1991 แต่ประชาชนพากันต่อต้าน ทำให้พรรคคอมมิวนิสต์โซเวียตต้องล่มสลายลง และประเทศต่างๆในยุโรปตะวันออกที่เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียต ต่างแยกตัวเป็นอิสระและเปลี่ยนมาใช้การปกครองตามระบอบประชาธิปไตย ในเดือนธันวาคม ค.ศ. 1991
การดำเนินการทั้งสองฝ่าย สหรัฐอเมริกา สหรัฐได้ป่าวประกาศวาทะทรูแมน ในปีค.ศ. 1947 โดยมีสาระสำคัญว่าจะตอบโต้การคุกคามของประเทศคอมมิวนิสต์ทุกรูปแบบ ทุกสถานที่ ช่วยเหลือประเทศต่างๆให้พ้นจากการคุกคามของคอมมิวนิสต์ ต่อมาได้ประกาศแผนการมาร์แชล เพื่อให้การช่วยเหลือเศรษฐกิจในยุโรปตะวันตก โซเวียต ในปีค.ศ. 1947 โซเวียตได้จัดตั้งองค์การโคมินฟอร์ม โดยให้สัญญาว่าจะให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในยุโรปตะวันออก และได้พัฒนาองค์การโคมินเทิร์น สหรัฐอเมริกา หากยุโรปตะวันตกถูกรุกราน สหรัฐจะเข้าร่วมสงครามโดยทันที โซเวียต การโจมตีสมาชิกรัฐใดรัฐหนึ่งจะถือว่าเป็นการโจมตีรัฐสมาชิกทั้งหมด สถานการณ์ในยุโรป ยุโรปตะวันออก ออกจากการยึดครองของเยอรมนี และได้สนับสนุนให้กลุ่มที่นิยมคอมมิวนิสต์ในประเทศยุโรปตะวันออก ให้ได้อำนาจทางการเมือง หลังสงครามโลกครั้งที่สอง กลุ่มประเทศในยุโรปตะวันออกจึงมีการปกครองตามระบอบสังคมนิยม คอมมิวนิสต์ และเป็นพันธมิตรกับสหภาพโซเวียต สถานการณ์ดังกล่าวทำให้ยุโรปแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือ ยุโรปตะวันออกซึ่งอยู่ใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียต และยุโรปตะวันตกซึ่งอยู่ใต้อิทธิพลของสหรัฐอเมริกา ผลของสงครามเย็นจีนเป็นดินแดนที่ลัทธิคอมมิวนิสต์ประสบความสำเร็จมากที่สุด โดยเหมาเจ๋อตุงชนะสงครามในใจกลางเมือง รัฐบาลจีนคณะชาติที่อยู่ฝ่ายโลกเสรี ต้องหนีไปตั้งรัฐบาลที่เกาะฟอร์โมซา ซึ่งถือเป็นการพ่ายแพ้ที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา และเป็นการเสียดุลอำนาจครั้งสำคัญของโลกเสรี ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนจึงตึงเครียดตั้งแต่นั้นเสมอมา เกาหลี คริสตศักราช 1950 ถึง 1953 ถูกแบ่งออกเป็นสองประเทศ คือเกาหลีเหนือภายใต้การสนับสนุนของสหภาพโซเวียตและจีน และเกาหลีใต้ภายใต้การสนับสนุนของสหรัฐอเมริกา สหประชาชาติได้มีการเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีความมั่นคง และได้ผ่านมติให้ขับไล่เกาหลีเหนือออกจากเกาหลีใต้ โดยสหภาพโซเวียตไม่ได้ใช้สิทธิยับยั้ง เนื่องจากไม่อยู่ในที่ประชุม เนื่องจากไม่มีฝ่ายใดแพ้ชนะจึงมีการสงบศึก ทำให้เป็นประเทศเดียวในโลกที่ไม่มีการรวมชาติ เวียดนาม คริสตศักราช 1965 ถึง 1975 ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน คือเวียดนามเหนือที่เป็นคอมมิวนิสต์ได้รับความสนับสนุนจากจีนและสหภาพโซเวียต และเวียดนามใต้ที่เป็นประชาธิปไตย ได้รับความสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา เป็นสงครามที่กินเวลาและต้องยุติเพราะสหรัฐอเมริกาถูกกดดันจากประชาชนภายในประเทศ เวียดนามจึงกลายเป็นระบอบการปกครองแบบสังคมนิยม
ผลของสงครามเย็นที่มีต่อสังคมโลก ประเทศต่างๆ ต่างปรับระบบการปกครองและเศรษฐกิจ ความล่มสลายของสหภาพโซเวียต และการผ่อนคลายในระบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ในประเทศต่างๆ เช่น จีน เวียดนาม ที่ได้ปรับเศรษฐกิจให้เป็นเสรีนิยมมากขึ้น แสดงให้เห็นถึงการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ไม่ประสบความสำเร็จ ถือเป็นชัยชนะของระบบทุนนิยม และเห็นว่าการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยเป็นการปกครองที่ดีที่สุดในโลกปัจจุบัน ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผลจากการแข่งขันระหว่างประเทศมหาอำนาจในยุคสงครามเย็น ทำให้โลกมีการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ก้าวเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ในปัจจุบัน ก่อให้เกิดโลกที่ไร้พรมแดนที่ประเทศต่างๆ ได้หันมาร่วมมือกันมากขึ้น ประเทศสหรัฐอเมริกากลายเป็นประเทศอภิมหาอำนาจในโลก การขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ทำให้ประเทศต่างๆ เข้าไปผูกพันกับสหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้น สหรัฐอเมริกาจึงเป็นประเทศที่มีอำนาจมากทั้งด้านการเมือง การทหาร และเศรษฐกิจ ไม่มีประเทศใดทัดเทียมได้ กล่าวโดยสรุปนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกากลายเป็นประเทศมหาอำนาจ จัดระเบียบโลกใหม่เน้นการปกครองแบบประชาธิปไตย และเกิดกระแสชาตินิยม และสุดท้ายก็จะนำไปสู่ยุคโลกาภิวัตน์ค่ะ